ราวตลอดทั้งปีเนี่ยมีความเคลื่อนไหวตลอดนะคะ แล้วก็พิธีประเพณีต่างๆนะคะ รวมไปถึงภาครัฐเองก็ยังคงดำเนินการในเรื่องของ นโยบายต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ ซึ่งทางคุณแพทองธารชินวัตรนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นโอกาสประเทศไทยนะคะใน Daily New Talk 2024 ค่ะ ว่าเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญด้านเศรษฐกิจก็คือยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยแหละค่ะ เชื่อมั่นว่าจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ก้าวกระโดดไปในภายศตวรรษหน้า แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยได้หลายสิบล้านคนนะคะ ซึ่งหัวใจสำคัญก็คือการพัฒนาแรงงานเป็นแรงงานทักษะสูงค่ะ แล้วก็เพิ่มมูลค่าของเศรษฐกิจจากแล้วก็บริการจากทักษะสูงนะคะ ด้วยความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็นวัตกรรมค่ะ สร้าง branding ที่มีเรื่องเล่า ซึ่งการทำโครงการ 1 ครอบครัว 1 Soft Power หรือว่า OFOS นะคะ
ค่ะ
One Family One Soft Power โดยให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมออกแบบหลักสูตรการอบรมที่ใช้ประกอบอาชีพได้จริง ทุกคนเรียนได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา ก็จะช่วยเพิ่มทักษะ แล้วก็เพิ่มศักยภาพคนไทยอย่างไม่มีข้อจำกัด แล้วก็เข้าถึงง่ายที่สุดค่ะสำหรับเป้าหมายก็คือการทำให้คนไทยสามารถประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์ได้ทุกๆ สาขาเลย ยกระดับสินค้าและบริการจากวัฒนธรรมไทยให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น ซึ่งท่านนายกนะคะก็ย้ำว่าพี่น้องประชาชนแล้วก็รัฐบาลเนี่ยคือหุ้นส่วนของประเทศไทยค่ะ เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาประเทศ ให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นประเทศที่มีรายได้สูง คนไทยไม่ยากจนอีกต่อไปค่ะ